นี่นะครับ อันนี้คือ น้ำมันจะค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปนะฮะ DAY แปลว่าวัน ตอนนี้ผ่านไป6วัน น้ำก็ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปนะครับ สังเกตน้ำมันจะลดนะครับ ลดลงไป อุ้ยมีอะไรขาวๆอยู่ด้วย ดูดิ อันนี้ผ่านไป17 18 19 22วัน ผ่านมา23วัน24 25 26 27วันแล้วนะครับ
คิดว่าทุกคน
ทุกคนครับสามารถดูคลิปผมนะครับได้ที่ในช่องผมเลยนะครับมีหลายคลิปนะครับ
คลิปโป๊มีไหมครับ
ผ่านไป อุ้ย40วันแล้วอ่ะน้ำมันค่อยๆลดนะ ผมก็เพิ่งรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าแบบเวลาเราเอาน้ำทิ้งไว้อะน้ำจะมีการเสียได้ด้วยนะน้ำเปล่าอะ อย่างกับว่ามันมีสารอะไรสักอย่างอะอันนี้ผมก็ดูมาก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ปกติผมก็ไม่รู้ ผ่านมา50วันแล้วนะน้ำมันค่อยๆลดเลยแล้วสังเกตนะมันจะมีถ้าแบบลองย้อนไปนะมันจะมีอะไรสีเหลืองๆอยู่ด้วยอะแบบค่อยๆแบบเป็นฟอๆอะแล้วก็แบบมีอะไรขาวๆอยู่ในน้ำด้วย ดูนะ โอเคครบ60วันพอดี60วันพอดีเลย นั่นน้ำแห้งหมดแล้ว65วัน66เฮ้ย น้ำมันลดได้แบบเยอะมากเลย เนาะ65 66วันเลยเนาะ ถือว่าลดเยอะนะ สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิป <laughs> อันนี้เป็นคลิปใหม่ อันนั้นเป็นคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับผมมีคลิปแบบเนื้อด้วยแบบมีอะไรมาแท้ นะฮะก็สามารถไปดูคลิปของผมได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องสวัสดีครับแล้วก็
ไหนวะถังน้ำไปไหนวะ
ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
ดังฮะ